นายกเศรษฐาวันก่อนประชุมสสพรรคเพื่อไทยปรากฏมันมีประโยคนึงหลุดออกมาและคนฮือฮาเป็นอย่างมากก็คือสสสามารถฝากผู้กำกับได้ด้วยหรอ
อืม
เอาละฮะคุณผู้ชมและเลยมีคนตั้งคำถามว่าคุณเศรษฐาคุณเป็นทั้งนายกและคุณเป็นประธานกตลคือเป็นประธานคณะกรรมการตำรวจแห่งชาติอ่ะ
ค่ะ
แล้วคุณพูดเต็มปากเต็มคำได้เลยว่าถ้าอยากเป็นผู้กำกับก็มาฝากกับสสเพื่อไทยแบบนี้ได้ถึงขนาดอดีตผบตรฮะไม่รู้จะเรียกคนเคยรักหรือเปล่านะฮะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทบอกเลยบอกโอ้โหถ้าออกมาพูดแบบนี้ คุณเศรษฐาคุณต้องรับผิดชอบคำพูดของคุณนะแสดงว่าเดี๋ยวนี้ตำรวจมันฝากกันได้ง่ายๆหรือไปฝากกับสสเพื่อไทยก็ได้ใช่ไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยลองไปฟังฮะ
โอ้ อืม
นายกเศรษฐาตอบโต้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยังไงครับ
ต้องถามต่อไปครับ
วิธีการของคุณเศรษฐาก็คือว่าถ้าไม่อยากตอบคำถามไหนหรือถ้าคำถามนั้นด้วยความเคารพจะด้วยเหตุใดก็ตาม
อา
ใช้วิธีเงียบฮะหรือถ้ายังไม่ไปต่อเนี่ยฮะคำถามต่อไปนี่คือปฏิกิริยาของคุณเศรษฐาทวีสินเมื่อวานนี้ฮะหลังจากที่นักข่าวถามกรณีที่คุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
อา
อดีตผบตรแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยซึ่งก็โหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายกนี่แหละฮะเรียกร้องให้คุณเศรษฐาแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งหลังหลุดปากปมยกย้ายตำรวจระดับผู้กำกับทั่วประเทศจนมันเกิดแฮชแท็ก ตั๋วเพื่อไทยก่อนหน้านี้ตั๋วช้างนี่มันดังมาแล้วถูกไหมฮะคุณผู้ชมฮะเราจำกันได้ตอนนี้คนก็เลยบอกเดี๋ยวนี้มันมีตั๋วเพื่อไทยแล้วด้วยเหรอนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าก็ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วยืนยันว่าไม่ได้เป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซงหรือใช้อำนาจในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพร้อมกับระบุว่าถ้าหากคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนเนี่ยจะเชิญไปข้อมูลก็ว่ากันไปตามขั้นตอนเมื่อวานนี้แม้แต่นักข่าวถามใครรู้ไหมฮะคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งตอบเลยฮะไม่สนใจนักข่าวปกติว่าไงครับพี่นักข่าว
อืม ค่ะ
เดินไปเลยฮะ
อืม
แล้วก็พอนักข่าวถามคุณอุ๊งอิ๊งแล้วกรณีตั๋วเพื่อไทยท่านนายกตอบคำถามนี้ไปแล้วค่ะเอาละฮะทีนี้ยังไงดีล่ะคุณผู้ชมฮะไปที่คุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรฮะสสพรรคก้าวไกลแล้วก็เป็นตัวตึงด้วยปรากฏ คุณวิโรจน์บอกเลยเรียกร้องให้ท่านนายกเนี่ยแสดงความรับผิดชอบกับคำพูดที่เกิดขึ้นโดยเตรียมจัดทำบัญชีรายชื่อนายตำรวจระดับผู้กำกับทั่วประเทศว่าใครสมหวังหรือผิดหวังบ้างก่อนจะเชื่อมโยงหาตัวสสเพื่อไทยครับที่ฝากโยกย้ายตำรวจพร้อมกับย้ำว่าคือช่วงนี้สภาปิดไงฮะปิดประชุมเดี๋ยวสภาเปิดจะตั้งกระทู้สดอีกครั้งแล้วก็รวมทั้งคุณวิโรจน์บอกเลยความผิดของท่านนายกอ่ะมันสำเร็จแล้ว แต่ต้องหาหลักฐานเพิ่มเพราะการสารภาพของผู้ต้องหายังไม่ใช่หลักฐาน คุณวิโรจน์บอกเลยเดี๋ยวก็รู้ใครเป็นคนฝากใครและฝากกับใครคนไหนยังไงลองไปฟังเสียงคุณวิโรจน์แล้วก็ท่านนายกเศรษฐาตอบโต้กันเรื่องนี้ครับ
ผู้กำกับนี่ก็ชัดเจนเนาะท่านพูดถึงการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบป่ะฮะ แล้วท่านก็พูดถึงนายอำเภอใช่ไหมครับพูดถึงทางผู้การจังหวัดเนาะดังนั้นผู้กำกับเนี่ยหมายเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะจะเป็นผู้กำกับซีรีส์ผู้กำกับภาพยนตร์ไม่ได้เนาะผู้กำกับก็น่าจะเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจอย่างเดียวเนาะ แล้วที่บอกว่ามีคนขอมาเยอะเหลือเกิน ไอ้คนคนนั้นตกลงแล้วไอ้คนที่ขอนี่เป็นคนหรือสัมภเวสีอะ แล้วคนที่ขอแล้วท่านพูดกับใครในในที่ประชุมไหนอะ ท่านพูดท่านพูดในที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทยใช่ไหม แล้วท่านพูดกับใครอ่ะก็พูดกับสสไม่ใช่เหรอ
ก็ผมก็ชี้แจงไปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีการก้าวก่าย นะครับแต่ว่าเกิดต้องถ้าเกิดเรียกมาก็คงต้องต้องว่าไปตามขั้นตอนนะครับ